ยังไม่ทันไรเลยสวดยังไม่ทันไรเนี่ยขอแล้วบางคนนะ ยังไม่ทำงานเลยขอไปแล้ว <laughs> บางคนยังไม่ได้สวดเลยถามท่านแล้วว่าหลวงพ่อสวดแล้วได้อะไรมันไม่ใช่แล้ว ต้องสวดไปก่อน โดยประมาณนี้แหละ ถ้ามันเข้าที่แล้วนะมันเพลินเพลินอนาคตแล้วเนี่ย โอ้มันยิ่งกว่านั้นอีกอะ ถ้าไม่หยุดนะ สวดไม่หยุดพิจารณาไม่หยุด แผ่ไม่หยุด แล้วก็อธิษฐานไม่หยุด มันก็ได้เป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นเรื่องอะ สมมติว่าตู้อธิษฐานเป็นพุทธะนะตู้ต้องอธิษฐานทุกวัน ตู้อธิษฐานเรื่องราวชีวิตเนี่ยต้องอธิษฐานประจำ จะเป็นเรื่อง อะไรก็ตามเรื่องสร้างโน่นสร้างนี่ทำโน่นทำนี่ใช่ไหม เช้าต้องอธิษฐานแล้ว จุดใหญ่คือโพธิสัตว์ ที่ตู้ปรารถนาคืออธิษฐานทุกวันจุดเล็กคืออธิษฐานไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็ได้ไปทีละเรื่องละเรื่องละเรื่องไปเรื่อยๆได้อีกเรื่องหนึ่งก็อธิษฐานไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยมันก็ไปเรื่อยคลื่นมันก็หมุนเวียนไปเรื่อยไง มันเป็นวัฏจักรไปเรื่อยๆก็ทำแบบนี้มา ตั้งแต่เริ่มออกจากธรรมมานะ เรื่องหลายเรื่องนะ ไปหมดแล้วนะตอนเนี้ย ลื่นไหลหมดเลยมีเรื่องเดียวยังไม่ปรากฏตอนเนี้ย ที่หลวงตาอธิษฐานเนี่ย ไม่บอกว่าเรื่องอะไร <laughs> มันบอกไม่ได้ไง <laughs> ตู้ลองทำสิพรรษาเนี่ยถ้ายังไม่สึกนะ พรรษานี้ก็ได้ทำก็ได้สวดไปแล้วก็ ใครก็ได้ที่เป็นเทวดาพรหมมนุษย์ทั้งหลายเนี่ย ที่มีฐานะพอมีฐานะเนี่ย เอาบุญไปเนี่ยเอาบุญไปตลอดชีวิตตลอดข้างหน้าโน่นจนกว่าจะ ข้าพเจ้าสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาโน่นแหละ ทุกขออะไรล่ะ ตามนั้นล่ะ ลิมิตคือดูตัวเองว่าเอามีเท่าไหร่ หลักหมื่น หลักแสนหลักล้าน หลักหลายๆล้านนะ ทดลองได้นะ หลวงตา เคยแนะนำพระหลายองค์อะ สมัยก่อนที่อยู่ที่ถ้ำมานะ มันก็มีพระธุดงค์ผ่านไปผ่านมา สมัยก่อนเขายังเดินกันอยู่ ทั้งนิกายทั้งธรรมยุทธ์ทั้งจีนนิกายทั้งโอ้โหสารพัดนิกาย ในเมืองไทยมัน มีหลายนิกายนะทุกไม่ใช่นิกายเดียวนะ บางคนบอกพระพระคือพระนะไม่ใช่ <laughs> นิกายใหญ่ๆคือสองนิกายเมืองไทย ธรรมยุทธ์กับนิกายมหานิกาย ก็ดูไม่ออกนะในหมู่บ้านนะเพราะใส่เหมือนกัน แล้วก็มีจีนนิกายใช่ไหมรามัญนิกายอานัมนิกาย มีตั้ง 5-6 นิกาย นิกายสุดท้าย ก็คือเละเทะนิกายไง <laughs> ทำอะไรก็ได้เละเทะไปหมดนะ <laughs> ลองดู เคยแนะนำพระหลายองค์ แต่ส่วนใหญ่สึกนะทุก ใครที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันในอดีต <laughs> ขอให้มา บางคนไม่ถึงเดือนมานะ ที่มามันก็เลือกเรา มีทั้งผู้หญิงมีทั้งผู้ชาย มีหลายคู่ที่ไป ไปด้วยกันเลยไง <laughs> เอากำลังไม่ พอก็ต้องไปกับเขาไง เหมือนตู้อะตู้มีแฟนเนี่ย ถ้าตู้ไปหาเขาอะแสดงว่า เขา มีกำลังมากกว่าตู้ ถ้าเขามาหาตู้แสดงว่าตู้ มีกำลังมากกว่าเขา ใช่ไหม พอเขามาก็ไปกับเขาเลย แสดงว่า <laughs> สู้เขาไม่ได้ <laughs> ต้องไป บางคนก็ บางองค์ก็ โห10 ปีนะตู้ เป็นหัวหน้าเป็นอะไรเขาด้วยนะ เขาบอกเขาไม่ได้อะไร โอ้โหครูบาได้นะเนี่ย10 ปีเนี่ยลองอธิษฐานที เขาไม่เข้าใจไงตั้งสัจจะอธิษฐานเนี่ย เพราะทำได้เนี่ยระยะ10 ปีทำได้ทุกวัน ทุ ทำวัดทุกวันหรือเปล่าถามว่าทำทุกวันเอาแค่ทำวัดเนี่ยอธิษฐานยังได้เลย ไม่ถึงอาทิตย์ไม่ถึงเดือน เรียบร้อย มีกำลังใจแล้วสิ่งที่ตัวเองทำ เพราะเราทำอะไรก็ตามมันมีพลังงานอยู่ไหม แต่เราก็ตัวนั้นมา สัจจะอะไรที่ฐานก็มา ไม่เห็นยากเลย เอางี้ดีกว่าบวชมานี่ทำอะไรประจำได้มั่งเอา สวดมนต์ทุกวันหรือเปล่า แน่ใจนะ เอาจุดนี้อธิษฐานได้เลย สัก100-200ก่อนนะ สำหรับแรกอย่าไปเยอะนะ เยอะมันอาจจะไม่ได้ก็ได้ <laughs> เพราะมันมากไป <laughs> หลวงพ่อท่านจึงว่าเองต้องสร้าง กำลังนี่คือกำลัง สิ่งที่เราทำเนี่ย กำลัง ถ้ามันเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันทุกครั้งที่เรา สวดเราทำมันเพิ่มทุกวันทุกวัน ลองมารวมแล้วก็อธิษฐานนะได้ผลนะไม่ใช่ไม่ได้ผล มันไม่ยากหรอกมันไม่ง่ายหรอกพูดถึง แล้วก็ที่ของเราที่มีทั้งหมดเนี่ย ข้อวัดมันก็เหมือนกันหมดนะ บางคนอยู่นานๆเนี่ยโอ้โหดิ้น อยู่ไม่นานก็ดิ้นแล้ว รู้ดิ้นอะไรก็ไม่รู้ ใช่ไหม ท่านว่า ค่อยๆทำ ไม่ต้องรีบ ต้องว่าค่อยๆทำ แต่อย่าหยุด ใช่ไหมขี้เกียจก็นอนซะนะ หลบเข้าไปในห้องแล้วก็นอน ไม่มีใครว่านะนอนทั้งวันทั้งคืนเขาก็ไม่ว่าหรอก ใช่ไหมอย่าลืมออกมากินกันแล้วกัน นอนเนี่ย ไม่ใช่ไม่มีประโยชน์นะบางคนบอกโอ้ยนอนมากมีประโยชน์ไม่มี ถ้านอนเป็นก็มีประโยชน์นะตุ๊ หนึ่งไม่ได้พูดคุยกับใคร สอง อยู่คนเดียวพอนอนต้องนอนคนเดียวใช่ไหมล่ะ <laughs> ถ้าตุ เริ่มจากครั้งแรกเลย เวลานอนที่ไหนให้สวดให้หลับที่นั่น แต่นอนที่ไหนก็สวดให้หลับนอนที่ไหนสวด หลายนานๆเข้าเนี่ยเวลาลงตู้นอนลงไปสวดปั๊บไปเลย จิตมันไปเลย มันไปภาวนามั่งแผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญถ้าตู้มี ในอดีตเคยเป็นนักเทศ นะตู้จะ เทศละล่ะ ฝันว่าไปเทศโน่นได้นี่ละ ถ้าในอดีตตู้เป็นเรียนอาคมเนี่ยตู้ก็จะไปเรียนอาคมละ ทีนี้ตู้เลิกคุยกับคนอื่นละไม่ค่อยคุยละมาสวดมนต์ก็ตามเวลาไม่สวดก็ไปนอน หายใจเข้าลึก นะโมก็หลับแล้ว ก็ไปแล้วไปเรียนต่อหรือไปเทศต่อ <laughs> หรือไปแผ่เมตตาต่อ ง่ายไหม ง่าย ง่าย พูดถึงนะ มันก็ห่างจากการพูดคุยแล้ว ก็อยู่วิเวกแล้ว อยู่ในห้องคือวิเวกกายวิเวก อยู่ข้างนอกก็จิตวิเวกแล้ว ไม่ต้องไปไหน อยู่กับพระคิดอยู่กับพระเนี่ย คิดทางโลกกับพระไปด้วย คิดอะไรก็ตามท่านบอกให้เอาพระไปด้วย มันจะได้คิดออกไง เพราะพระท่านมีทุกอย่าง กว่าท่านจะตรัสรู้เป็นพระได้ กว่าท่านจะเป็นโพธิสัตว์และกว่าจะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าได้ท่านไม่มีอะไรนะไม่มี มีโลกมีธรรมด้วย อย่างนี้นะ100 ปีเนี่ยอย่างเราเนี่ยอย่างหลวงตาอยู่ไม่กี่พันวันหรอก ก็ตายแล้ว มันต้องรีบแล้ว คำว่ารีบนี่ก็คือต้องสวดมนต์ สวดมนต์ภาวนา รีบตามหน้าที่ที่ตัวเองปรารถนาเข้าใจไหม รีบคือ สบายๆนะ ต้องรีบทำสบายๆไม่ใช่รีบขนนู่นขนนี่นะไม่ใช่นะ ต้องรีบนึก ว่าจะเอาไงดี จะทำยังไงดีทำนู่นนี่แน่ดีสวดไปด้วยพิจารณาไปด้วยไง ใช่ไหม อย่างตู้เนี่ย ทำไปเรื่อยๆเนี่ย ว่าจะทำอะไรเกี่ยวกับบารมีตัวเอง มันก็ต้องคิดออกอยู่แล้วว่า เอ้ยจะสร้างพระเอ้ยจะไปสวดมนต์เอ้ยจะไปแผ่เมตตาเอ้ยจะไปเป็นฤาษีไปสร้างตบะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ถ้าไปคิดถึงโลก ก็ต้องกลับมาไง ถ้าสัมผัสทางโลกทางหูตาจมูกลิ้นกายอะไรก็ตาม ให้หลีก อย่าไปคุยนาน ถ้าคุยนานแล้วมันยาวเดี๋ยวโอ้ยมันจะโน่นนี่นั่นนะเป็นชั่วโมงละอย่างที่อยู่ทุกวันเนี้ยมันเอาไปเป็นชั่วโมงแล้ว <laughs> เสียเวลาไหม ก็เสียเวลาไง <laughs> แล้วทุกข์ก็จะติดเนี่ย ใช่ไหม แล้วไปโทษใครล่ะ โทษกูแน่ๆเลย <laughs> มันจะโทษหลวงพ่อนะโทษกูแน่ไม่ทำ มันไม่ยากหรอกพูดถึงนะ เนี่ยพรรษานี่ทำเลย3 เดือน พิจารณาทุกวันนะ ก่อนนอนเนี่ย วันนี้อารมณ์ไปทางไหน เพราะเหตุไร หนีจากพระไปไกลไหม หนีจากหลวงปู่หนีจากจักรพรรดิหนีจากไตรสรณคมหนีจากพรหมวิหาร ก็อยู่นะเดินไปเดินมาสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญ บันทึกบุญไม่ต้องไปทำอะไรก็ได้ที่นี่เขาไม่ทำอะไรบอกผู้ดูแลเขาบอกไม่ทำอะไรนะ เขาก็ไม่ให้ทำหรอก จริงๆเขาไม่ทำ เขาไม่ทำอะไรกินนอนสวดมนต์ไม่ทำถ้าทำมันเรื่องของเรา เขาก็ไม่ว่า อยากจะทำก็ไม่ว่า <laughs> อ้าวจริงไหมล่ะ ถ้าทำได้นะ จิตมันจะเริ่มอยู่ มันจะไม่ค่อยดิ้น พอดิ้นแล้วกลับมามันจะไม่ดิ้น เพราะใหม่ๆนี่ดิ้นแน่นอนเลยฮะ มันจะมีโครงการที่จะไปสารพัดโครงการนั่นแหละ ท่านว่า กิเลสมันมีเหตุผล มันมีเหตุผลใช่ไหมนะ ไหนๆก็ ไม่อยู่แล้วก็ ชาติหนึ่งมันแป๊บเดียวใช่ไหม เดี๋ยวก็แก่แล้วนะ ถ้าทำได้เนี่ย มันก็แก่ช้านะตุ หลวงตาเชื่อนะ เชื่อสนิทเลยว่าแก่ช้าจริงๆ เอาตัวหลวงตาเป็นบรรทัดฐานเลยอะ จริงรุ่นเดียวกันมันตายหาไปหมดแล้ว เพราะเหตุไร โหมันกินเหล้าทุกวันมันไม่ตายฮะมันรู้ไปสิ กินเหล้าสิ้นเดือนมันก็กินเหล้าเที่ยว ใช่ไหม พอมันมีมันก็กินแล้วมันก็เที่ยว แต่เราหยุดไม่เอาแล้ว เราไม่เอาแล้ว อยู่กับพระอย่างเดียวท่านบอกแต่จิตอยู่กับพระนะ เองค่อยๆแก่อย่าไปรีบแก่ ทุกวันนี้เจอรุ่นน้องๆมันมาเนี่ย ยังทักมันเลยบอกเฮ้ยอย่ารีบแก่นะเว้ย บอกสวดมนต์มั่ง มันจะได้แก่ช้า ยิ่งสมัยนี้นะ ถ้าห่างจากพุทธมนต์แล้วเนี่ย โลกกินแน่นอนนะ ท่านถึงบอกว่าอย่าห่างจากพระนะ ห้อยพระไว้ อย่างน้อยๆพระท่านก็สว่างแล้ว ถึงจิตเราไม่สว่างนะแต่ท่านสว่างนะ พอเรานึกถึงท่านนะความสว่างท่านกับเรา มันจะเป็นเนื้อเดียวกัน ไม่มีอันตราย แล้วเป็นประโยชน์กับโลกวิญญาณแถวนั้นด้วย ผู้ที่จะต้องช่วยเหลือเกื้อกูลเรา นะ คนที่ช่วยเราจริงๆคือวิญญาณนะ ถามว่าเขาได้บุญกับเราตลอดทุกลมหายใจเข้าออกเนี่ย ถามว่าเขาจะดูแลเราไหม ทุกฝึกไปอย่างนี้สัก50-60สัก5 ปี 10 ปีนะ ใครคิดไม่ดีลองอธิษฐานดิ ภพภูมิที่ได้บุญจากข้าพเจ้านะ ขอให้คนนี้ปากเบี้ยวหน่อยว่างั้น เอาจริงนะ ได้นะ สั่งสอนเขาปากเบี้ยวเฉยๆ เอาจริง หลวงตาเชื่อนะ ข้าพเจ้าไม่ได้ นั่นกับใครคือเมตตาทุกคนนะ แต่มันปากไม่ดี มันว่าข้าพเจ้าขอให้มันปากเบี้ยว สัก 2-3 วันนะ จริงเรื่องจริงนะเนี่ย แต่ถ้าฝึกไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะทดลองดูไง แต่จริงๆเขาก็ไม่ทำหรอก จะทำก็ต่อเมื่อ กลัวเขาบาป เขาทำแล้วก็บาปไหม เขาชินไง พอทำแล้วมันชินชินในสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็สั่งสอนนะ วิญญาณเขาก็รู้ เขาได้บุญด้วย ใช่ไหมเมื่อเราไปแผ่เมตตา วิญญาณน่ะ ที่มันทำให้คนตายซ้อนๆลงไป พอแผ่ไป วินดวงแรกดวงบนก็ไปสาธุ ไปก็ลงข้างล่างไปก็ลงข้างล่างทุกดวง สาธุหมดเลย เพราะเหตุไร เพราะมันออกจากตรงนี้ไป มันติดภูมิไง ตอนที่มันทำมันไม่รู้ พอเวลาไปสวดเนี่ยท่านเปิดให้ดูเนี่ยมันจะรู้ พอมันรู้เนี่ยมันไปปั๊บเนี่ยมันสาธุเลยอะ ตั้งแต่ดวงบนถึงดวงล่างสุดเลย ถ้าเราไม่ไปปรับมันอะมันอยู่นั้นโอ้โหเราเกิดมา 2-3 รอบมันยังอยู่เลย แต่มันก็ไปนั่นแหละกว่าดวงแรกจะไปก็จะไปเรื่อยๆโอ้โหใช้เวลานานนะ เขาเรียกว่าตกภูมิ ถ้าใครไปส่งวิญญาณ น่าศึกษาเรื่องพวกนี้นะฮะ น่าศึกษามากนะฮะ พระวิญญาณมันไปจากมนุษย์นะ ยิ่งยุคปัจจุบันนะมนุษย์ติดวัตถุ ยิ่ง ทุกวันนี้มนุษย์นะ ตาย 80-90% นะ สัมภเวสี ตายก่อนกำหนด เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะโรคระบาดโรคมะเร็งโรคความดันโรคเบาหวานโรคหัวใจเนี่ย มันตายทีละหน่อยมันก็ตายก่อนอายุอยู่แล้วบางคนเหลือเดือนหนึ่ง จะหมดอายุแต่ตายไปก่อน เพราะโรคมันกินธาตุ อุบัติเหตุ นะอุบัติเหตุทั่วไป โรคระบาดอุบัติเหตุ ภัยธรรมชาติ มนุษย์ฆ่ากัน ลองคิดดูเลย ถ้าเราฝึกในศาสตร์หลวงพ่อซะตอนนี้นะ ในอนาคตไปไหนก็เป็นผู้มีประโยชน์มาก มาก ดับเบิลมากเลย <laughs> เวลาเราแผ่นะมันจะมีความรู้สึก แล้วจะมีความภูมิใจ สิ่งที่เราฝึกมันประโยชน์มากนะ ภูมิใจตัวเองนะ ไม่ภูมิใจใครหรอก อะไรทำได้ยังไงว่าประมาณนี้แหละ เมื่อก่อนไม่เห็นทำเลย ถ้าทำไม่หยุดมันก็ มีความรู้สึก ไปเรื่อยๆไง แล้วก็มีความรู้สึก เพลิน นะเพลิน ทำแล้วเพลิน มันก็ไม่เบื่อ พอไม่เบื่อ <laughs> มันก็ไม่นิ่งมันก็ไม่ดิ้น มันไม่เบื่อมันก็ไม่ดิ้นเหมือนตู้ร้องเพลงอะ ร้องทั้งคืนก็ได้ ถ้ามันเพลินอะ เห็นไหมที่ร้องกันอยู่นั่นอะเพราะเหตุอะไรอะเพราะมันเพลินนะนี่ถ้า ฝึกให้มันเพลินเพลินไปเรื่อยเนี่ยถามว่ามันจะดิ้นไปไหนไหมไม่ไป เพราะมันเพลินไง ไหนจะแผ่ไหนจะพิจารณา ไหนจะส่ง ไหนจะทดสอบไหนนู่นนี่นั่นโอ้โหเพลิน เพลินทั้งวันนั่นน่ะ สว่างไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย อย่างตูนี่อายุ50ให้50ตอนนี้30ใช่ไหม30นะ3ถึง4 4ถึง5 20 ปี20 ปีนะถ้าฝึกจริงๆนะ สว่างตลอดเวลาได้นะ ในอนาคตเนี่ย อธิษฐาน ใคร ผ่านพลังงาน ที่ข้าพเจ้าสวดทุกวัน ขอให้พลังงานผ่านทุกลมหายใจเข้าออก ผ่านให้โลกวิญญาณ มนุษย์สัตว์ทั้งหลาย ผู้ที่มีทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ผู้ที่มีสุขให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ผู้ที่เห็นรูปนามของข้าพเจ้าคือผู้ที่โชคดี อธิษฐานอะไรก็ตามปรารถนาสิ่งใดก็ตาม ขอให้ได้ในสิ่งที่ปรารถนาและอธิษฐาน ผู้ที่มี ผู้ที่อยากมีโชคก็ได้โชคผู้มีลาภก็อยากได้ลาภผู้มียศก็ให้ได้ยศผู้มีตำแหน่งก็ให้ตำแหน่ง ผู้ที่กรรมไม่ดีหนักคือเบากรรมเบาคือหายทุกอธิษฐานทุกวันนะ ไม่กี่วันไม่กี่เดือนนะ ก็จะมีความรู้สึกเลย เวลาไปไหนมาไหนมันจะมีความรู้สึก ใช่ไหม ยิ่งคนที่เกี่ยวข้องกับตู้นี้นะ เขาเห็นเขาจะน้ำตาไหลแล้ว บางคนนะ อย่างเดียวเลยนะ บางคนน้ำตาไหลด้วยน้ำลายยืดด้วย สองอย่าง <laughs> สองคืน <laughs> แสดงว่าเกี่ยวพันกัน แน่นสนิท เพราะการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย มันเจอกันอยู่แล้วไม่ไปไหน ลองคิดดูว่าทุชาตินี้ตู้อยากได้อะไรอ่ะ